ไอ้บิ๊กเดี๋ยวเอา โอ้โห
ไปหมดแล้ว โอ้โห มันหื่นจังเลยวะ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กใจเย็นไอ้บิ๊กใจเย็น ไอ้บิ๊กใจเย็นไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กมึงเป็นอะไรเพื่อนมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร เฮ้ยตาม
โอ้โห
มาแล้วครับโอ้โหจากลูกชิ้นครับ
มึงบอกข้างหลังอ่ะมึงบอกขังน้ำเพชรที หายเพชรพลาดอยู่เลย กูจะป้อมเด็กเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ราชันกุเชียงทำไงเนี่ย
มาคนแล้ว ผมไม่ได้ชื่อคุณเชียร์และนี่ก็ไม่ได้ชื่อราชันครับผม
ใช่
จะบ้าหรือไงก็วันนั้นยังเจออยู่เลยราชันกุเชียงเนี่ยทำอะไรเนี่ยฮะทำผิดสัญญาข้อที่หนึ่งลงมาอุทยานหลวงนำขึ้นทางไล่ป้องนะข้าหลวงไม่ใช่ลีอีก
ราเชน
โอ้ยราชัน
เชียงชุน
ราชันเชียง
ราเชน
เอบอกว่าราชัน
ราเชน
ราชัน
ราเชน
ปะโถ
เจ๊งแล้วมือนางโจ๊กตบหน้ามึงได้เนี่ย
เอาละครับ
กูเจ็บตัวทุกเรื่องเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูสงสัยว่าเพื่อนและไอ้คนที่มาชื่อราชันกับคุณเชียงเนี่ยมาเป็นใครวะ
หน้าต้องเหมือนเราแน่
เฮ้ย
หรือจะเป็นพี่ชายเรา
อาจจะเป็นไปได้ตามไปก่อนตามก่อน
เข้าเมืองก่อน ไอ้ที่คนอื่นก่อนคน
เอา
ตามก่อน
ย้อนกลับมาทางด้าน ราชบุรีบันเทิงนะครับ ชมบทบาทจากน้องน้ำเพชรกันต่อครับท่านผู้ชมที่เคารพ เอาละครับหนังลูกชิ้นหมาครับ
อะไรพี่ลูกชิ้น ราชันเนี่ยทำผิดสัญญาข้อที่หนึ่งลงไปอุทยานหลวงนำขึ้นทางไล่ป้องนะข้าหลวงไม่ใช่ลี ไอ้ราชัน
เอาเฮ้ย ชมบทบาทจากพระเอกสอนรามกันต่อครับพี่น้อง พร้อมด้วย ดาวตลกน้องเต๋านะครับ
คุณเชียง
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง